สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ 8 เดือน 4 2563 ค่ะ J Money Go ก็แวะมาอัปเดตสูตรยี่กี่ของ lotto vip ให้อีกเช่นเคยเนาะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นสูตรปัก 10 ล่างก็คือล่างรูดหน้านั่นเองนะคะ ก็จะคำนวณสูตรนี้ให้ดูตั้งแต่รอบที่ 9 จนถึงรอบที่ 17 นะคะ ก็คือรอบล่าสุดของการอัดคลิปนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะแถมอีก 2 สูตรให้นะคะ ใครดูจนจบเนาะหรือว่าฟังจนจบคลิปก็จะได้ทั้ง 3 สูตรเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็คือรวบให้ไปในคลิปเดียวเลยนะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ วันนี้สูตรปัก 10 ล่างนะคะ เราจะเอาหลักร้อยบวกหน่วยบนนะคะ ได้เด่นตัวที่ 1 นับต่อไปอีก 4 เนาะก็จะเป็นเด่นทั้งหมด 5 ตัวนะคะนำไปเล่นล่างรูดหน้านะคะ ก็เห็นว่าสูตรนี้กำลังเดินอยู่เนาะก็เลยนำสูตรมาแบ่งปันเพื่อเป็นแนวทางในการคิดการคำนวณนะคะ มาดูตัวอย่างค่ะ ผลของรอบที่ 9 นะคะ ออก 9 03 แล้วก็ 6 7 นะคะ เราจะเอาหลักร้อยก็คือ 9 บวกหน่วยบนนะคะก็คือ 3 ได้เท่ากับ 12 นะคะ เอา 2 ตัวท้ายนับต่อไปอีก 4 นะคะ เป็น 3 4 5 6 นะคะ ทั้งหมด 5 ตัวเนาะนำไปเล่นล่างรูดหน้านะคะ เราจะได้หลักปัก10 ล่างนั่นเองนะคะ ล่างรูดหน้านะคะก็คือ 10 ล่างเนาะผลของรอบที่ 10 นะคะ ล่างออก 2 9 นะคะ ก็คือ 2 มา ทุนจะอยู่ที่ 50 นะคะกำไรก็จะอยู่ที่ 40 เนาะเพราะว่าเราเล่น ใช้ 5 ตัวนะคะ คำนวณต่อรอบที่ 10 ค่ะ หลักร้อยก็คือ 2 บวก 10 บนบวกหน่วยบนนะคะ ก็คือ 1 ได้เท่ากับ 3 นับต่อไปอีก 4 นะคะ เป็น 4 5 6 7 ผลของรอบที่ 11 นะคะ ล่างออก 5 2 ก็คือ 5 มา 10 ล่างนะ คำนวณต่อรอบที่ 11 ค่ะ หลักร้อยก็คือ 8 บวกหน่วยบนก็คือ 8 นะคะ ได้เท่ากับ 16 เอา 6 ตัวท้ายนับต่อไปอีก 4 เป็น 7 8 9 0 ผลของรอบที่ 12 ล่างออก 9 6 ก็คือ 9 มา คำนวณต่อรอบที่ 12 ค่ะ หลักร้อยก็คือ 8 บวกหน่วยบน ก็คือ 2 ได้เท่ากับ 10 นับต่อไปอีก 4 เป็น 1 2 3 4 ผลของรอบที่ 13 ล่างออก 4 3 นะคะ ก็คือ 4 มา คำนวณต่อรอบที่ 13 หลักร้อยก็คือ 2 บวกหน่วยบนก็คือ 6 6 7 8 เป็น 8 นะคะ นับต่อไปอีก 4 เป็น 9 0 1 2 ผลของรอบที่ 14 ล่างออก 0 1 ก็คือ 0 มาเนาะ คำนวณต่อรอบที่14ค่ะหลักร้อยก็คือ1บวกหน่วยบนก็คือ4ได้เท่ากับ5 6 7 8 9ผลของรอบที่15ล่างออก9 4นะคะก็คือ9มา คำนวณต่อรอบที่15หลักร้อยก็คือ3บวกหน่วยบนก็คือ6ได้เท่ากับ9 0 1 2 3ผลของรอบที่16ล่างออก1 9เนาะก็คือ1มา มาดูรอบที่16หลักร้อยก็คือ7บวกหน่วยบน หลักร้อยก็คือ7บวกหน่วยบนก็คือ6นะคะถูกแล้วได้เท่ากับ3นับต่อไปอีก4เป็น4 5 6 7ผลของรอบที่17นะคะล่างออก7 3เนาะก็คือ7มานะคะ กำไร40อันนี้เป็นตัวอย่างของสูตร10ล่างนะคะอีกสูตรหนึ่งแถมให้นะคะ ก็คือสูตรหน่วยบน ปักหน่วยบนนะคะเราจะเอาหลักร้อย ร้อยบวก10บนนะคะ10บนนับต่อ อีก4นะคะเราจะเล่น ปัก หน่วยบนนะคะ เท่ากับหน่วยบนเนาะ ตัวย่อแล้วกันหน่วยบนนะคะอันนี้ จะไม่บวกให้ดูนะคะก็จะไอ้นี่ให้ดูในนี้เลยเนาะเอาอย่างนี้แล้วกันรอบที่9นะคะ หลักร้อยก็คือ9นะคะบวก10บนก็คือ0นะคะนับต่อไปอีก4นะคะก็คือ9 10 1 2 3 4เนาะก็คือ1มานะคะหลักหน่วยบน มาดูรอบที่10นะคะก็คือร้อยก็คือ2นะคะบวก10บนก็ได้เท่ากับ5นะนับต่อไปอีก4ก็เป็น5 6 7 8 9ก็คือ8มานะคะ คำนวณรอบที่11หลักร้อยก็คือ8นะคะบวก10บน ก็คือ2ได้เท่ากับ10นะคะก็เป็น0 1 2 3 4เนาะก็คือ2มานะคะ หลักหน่วยบนนะ รอบที่12 8บวก8นะคะก็คือหลักร้อยบวก10บนเนาะ8บวก8ได้เท่ากับ6 6 7 8 9 10นะคะก็คือ6มานะคะ รอบที่13นะคะหลักร้อยบวก10บนนะคะ4 5 6ก็เป็น6 7 8 9 10อันนี้ก็หลุดนะคะ รอบที่14หลักร้อยบวก10บนก็คือ1บวก1ได้เท่ากับ2 3 4 5 6เนาะก็คือ6มานะคะ รอบที่ 15 หลักร้อยก็คือ3บวก10บนก็คือ2นะคะได้เท่ากับ5 6 7 8 9ก็คือ6มานะคะ รอบที่16นะคะหลักร้อยก็คือ7 10บนก็คือ7บวกกันเป็น14นะคะก็4 5 6 7 8เนาะก็คือ6มานะคะ อันนี้ก็คือ หน่วยบนนะคะ หน่วยบนเนาะสถิติหน่วยบนนะคะอันนี้คือวิธี คิด เห็นไหมคะ อีกสูตรหนึ่งนะคะพิกัดล่างเนาะพิกัดล่างก็คือ พิกัดล่างตรงไหนดี พิกัดล่าง พิกัดล่างเราก็จะเอาหลักร้อยนะคะบวก หน่วยบนนะคะแล้วก็บวก2เนาะ จะเขียนตรงไหนดี อันนี้ด้วยกัน พิกัดล่างร้อยบวกหน่วยบนนะคะแล้วก็บวก2คงที่เนาะแล้วก็นับต่อไป2นะคะก็จะได้พิกัดบนอันนี้ก็ลองนำไปบวกดูเนาะอันนี้ก็จะไม่บวกให้นะคะแต่ก็จะเป็นสูตรเขียนให้ดูนะคะก็ ลองนำไป คิดตามกันดูแล้วกันนะคะสำหรับพิกัดล่างเนาะ อันนี้ก็จะส่วนมากก็จะเน้น สูตรปัก10ล่างแล้วก็ปัก หน่วยบนแล้วกันนะคะ เนาะนี่ปักหน่วยบนอันนี้ก็ปัก10ล่างนะคะ เป็นแนวทางของการคิดการคำนวณนะคะอันนี้ก็ ยกตัวอย่างของการคำนวณนะคะว่าเลขบวกอย่างนี้จะเดินแบบนี้นะคะเราก็สามารถที่จะนำสูตรไปทำสถิติแบบนี้ได้นะคะเราจะได้รู้เนาะว่าเลขมันเดินยังไงเนาะอย่างสมมุติอันนี้ก็คือเลขหลุดแล้วก็เลขเดินแบบนี้เราก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าบางสูตรเนาะอย่างสมมติว่าเช่นสูตรนี้เดินยาวมานะคะถ้าเกิดว่าหลุดปุ๊บอย่าเพิ่งตามนะคะให้รอดูก่อนนะถ้าเกิดว่ามันเดินเราค่อยตามเนาะเพราะว่าบางสูตรมันเดินยาวแล้วมันก็ถ้ามันหลุดมันก็จะหลุดเลยนะคะอันนี้ก็เป็นวิธีสังเกตเนาะว่าเลขมันหลุดแล้วมันจะเดินต่อหรือเปล่านะคะก็ลองทำสถิติแบบนี้ดูนะคะเลขมันเดินยังไงแล้วก็เล่นแบบนั้นนะคะค่ะฝากไว้แล้วกันเนาะสำหรับ3สูตรวันนี้นะคะให้ลงไปให้ในคลิปเดียวเลยนะคะยังไงก็ถ้าเกิดว่าใครฟังนะก็จะได้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ฟังก็อันนี้ก็จะไม่เข้าใจนะค่ะฝากไว้แล้วกันค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ